สวัสดีครับผม P Tells สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับผมก็จะขอนำเสนอรายพระนามสมเด็จพระราชินีแห่งราชวงศ์จักรีกรุงรัตนโกสินทร์มาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ รัชกาลที่หนึ่งสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีพระราชสมภพเมื่อวันที่เก้ามีนาคมพศสองพันสองร้อยแปดสิบและสวรรคตเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้าพระนามเดิมชื่อนาคเป็นอัครชายาเดิมในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและเป็นสมเด็จพระพันปีหลวงในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีหรือพระยศเดิมคือสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าบุญรอดพระราชสมภพเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนพศสองพันสามร้อยสิบและสวรรคตเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าหรือประชาชนเรียกกันว่าสมเด็จพระพันวษา พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ซึ่งเป็นพระเชษฐภคินีในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและมีพระราชบิดาคือเจ้าขรัวเงินแซ่ตัน ต่อมาได้รับราชการฝ่ายในเป็นพระชายาในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามไม่มีการสถาปนาพระราชินี รัชกาลที่สี่ไม่มีการสถาปนาพระราชินีแต่มีพระอัครมเหสีคือสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีพระราชสมภพเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดและสวรรคตเมื่อวันที่สิบตุลาคมพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้าเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลัคนานุคุณกับหม่อมงิ้วและเป็นพระชนัดดาเพียงพระองค์เดียวในรัชกาลที่สามที่ดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพระองค์ได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศขึ้นเป็นพระอัครมเหสีเมื่อวันที่สองมกราคมพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า รัชกาลที่ห้าสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าสวภาผ่องศรี เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตาหรือเจ้าจอมมารดาเปี่ยมพระราชสมภพเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ด รัชกาลที่หกสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระบรมราชินี สมเด็จพระวรราชชายาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นธิดาของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีหรือปลื้มสุจริตกุล กับท่านผู้หญิงกิมไลสุธรรมมนตรี ทรงดำรงอิสริยยศสมเด็จพระราชินีอยู่สองปีแปดเดือน ต่อมารัชกาลที่หกทรงประกาศเปลี่ยนอิสริยยศลดลงเป็นพระวรราชชายา และไม่ได้สถาปนาพระราชินีพระองค์ใหม่ รัชกาลที่เจ็ด สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี พระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นพระอัครมเหสีเพียงพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นพระมเหสีพระองค์แรกตามแบบยุโรปและระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทย หลังจากพระราชสวามีสละราชสมบัติเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระองค์ก็ประทับอยู่ที่ประเทศอังกฤษจวบจนพระราชสวามีเสด็จสวรรคต และเสด็จนิวัตกลับกรุงเทพมหานครในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลในขณะนั้น รัชกาลที่แปด ไม่มีการสถาปนาพระราชินีและไม่มีพระมเหสี รัชกาลที่เก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ มีพระยศเดิมว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร พระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณะพระบรมราชินี พระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีพระนามเดิมว่าสุธิดาติดใจ เป็นพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และยังทรงดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมวิดีโอของผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผม P Tells ขอลอนไปกาลาไปก่อน สวัสดีครับ